เจ็ด เทคนิคใช้ขาตั้งกล้องให้เป็นมากกว่าขาตั้งกล้อง ก็ไม่เป็นขาตั้งกล้องอ่ะจะใช้ทำอะไรได้อีก มาดูกันครับ เทคนิคแรกครับ Tilt Up หรือว่า Tilt Down นะฮะ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้กับขาตั้งกล้องทุกแบบเลยนะฮะ วิธีการเนี่ยให้เรากางขาตั้งออกมาสองข้างก่อนนะครับ กางออกมาสองข้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็หุบไว้ขาหนึ่งครับ ทีนี้เนี่ยให้เรานำขาตั้งพาดไว้บนโต๊ะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็งัดกล้องขึ้นมาแบบนี้ครับ เป็นการ tilt up หรือจะถ่าย tilt down ลงไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ถามว่าต่างกันยังไงกับที่เราใช้ขาตั้งกล้องหัวแพนแล้วเราก็ทิวก้มเงยได้เหมือนกันนี่ซึ่งต่างกันครับ เพราะว่าเทคนิคนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องด้วย ได้ movement ของกล้องด้วย ซึ่งต่างจากการทิวแบบปกตินะฮะที่จะเปลี่ยนแค่มุมกล้องอย่างเดียว แต่การใช้เทคนิคนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของกล้อง มี movement ของกล้อง แล้วก็เป็นการทิวมุมกล้องจากล่างขึ้นบน หรือว่าบนลงล่างด้วยครับ ซึ่งจะทำให้ได้ภาพที่มีความว้าวมากกว่าปกติครับ ข้อแนะนำการใช้งานเพิ่มเติมนะฮะ สมมุติว่าเราเนี่ย mark จุด A เรียบร้อยแล้ว แล้วเราดึงขึ้นมา กลายเป็นว่ามุมกล้องเนี่ยสูงเกินกว่าที่เราจะถ่ายนะครับสำหรับขาตั้งกล้องที่สามารถปรับองศาของขาได้เนี่ยก็ให้เรากางออกมาอย่างนี้เลยครับ จะทำให้กล้องเนี่ยมีตำแหน่งที่ต่ำลงมาจากเดิม ซึ่งก็จะพอดีกับตัวแบบที่เราจะถ่ายแล้วครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ mark จุด A ให้เรียบร้อย แล้วก็งัดขึ้นมาถ่ายแบบนี้ได้เลยครับ เทคนิคที่สองครับ ใช้ค้ำที่ตัวแทนไม้กันสั่นเพื่อถ่ายในลักษณะของการ pan หรือว่าทิวนะฮะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับการใช้ไม้กันสั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถช่วยความมั่นคงความเสถียรในการถือกล้องได้ครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรากางขาออกมากว้างๆเลย แล้วก็ยืดคอออกไปให้สุด จากนั้นก็ค้ำที่เอวของเรานี่แหละ เราก็จะสามารถถือกล้องได้อย่างมั่นคง แล้วก็นิ่งแล้วครับ เวลาที่เรา pan เวลาที่เราทิวหรือว่าอยากจะถือกล้องนิ่งๆเนี่ยมันก็จะนิ่งกว่าที่เราถือด้วยมือเปล่าของเราครับ วิธีนี้นะฮะก็ใช้ง่ายใช้สะดวกครับ เวลาที่เราไปถ่ายงานข้างนอกพกแค่ขาตั้งกล้องเนี่ย แล้วก็อยากจะได้ movement กล้องลักษณะของการ handheld นะฮะแบบ real ๆเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับ วิธีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเดินถ่ายนะครับ อาจจะเหมาะกับการอยู่นิ่งๆ ด้วยกับขาตั้งที่ค้ำอยู่ที่เอวของเรา ซึ่งแกนลำตัวหรือ core body ของเราเนี่ยก็จะมีความเสถียรมั่นคงกว่าการที่ถือมือเปล่าครับ เทคนิคที่สามครับ สามารถใช้ในลักษณะของ Steady Cam ได้ครับ คือเวลาที่เราจะต้องถือกล้องแล้วก็วิ่งนะฮะ เราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้เพื่อให้กล้องเนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นครับ วิธีการนะฮะก็คือให้เราเนี่ยกางขาตั้งออกมาให้เป็นองศาที่แบบว่ากว้างที่สุดให้อยู่ในระนาบเดียวกัน จากนั้นก็ยืดคอขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็จับถือที่กลางคอของขาตั้งครับ หลักการของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Steady Cam เลยครับ ซึ่งจะช่วยในการกระจายน้ำหนักของกล้องนะฮะให้ balance กัน ระหว่างด้านบนด้านล่างแล้วก็กระจายออกไปด้านข้างด้วยจากการที่เราเนี่ยกางขาตั้งกล้องออกไปให้กว้างทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจับที่ตรงกลางของอุปกรณ์น้ำหนักก็จะถ่วงเท่าๆกันจะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนเลยเวลาที่เราวิ่งนะครับเราสามารถที่จะเทียบได้เลยระหว่างที่เราถือถ่ายกล้องมือเปล่าแล้ววิ่งเทียบกับใช้เทคนิคนี้แล้ววิ่งนะฮะ เทคนิคที่สี่ครับใช้ถ่ายมุมโดรน เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับขาตั้งกล้องทุกแบบเลยแต่ขาตั้งกล้องที่มีความสูงเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับวิธีการเนี่ยก็คือเรายืดขาออกมาให้สูงที่สุดเลยแล้วก็หุบจากนั้นก็ถือในลักษณะของ monopod นะครับเราเนี่ยก็สามารถที่จะยืดขึ้นไปถ่ายในมุมสูงได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหรือเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายลากจากด้านล่างพื้นดินแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นสูงๆแล้วค่อยถอยออกมาช้าๆก็ได้เป็นการ dolly เอาแล้วก็เป็นมุมโดรนภายในตัวด้วยครับการใช้เทคนิคนี้ถ่ายในมุมโดรนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระยะภาพด้วยทำให้เห็นภาพกว้างๆเลยรู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นเวลาเท่าไหร่ครับสำหรับขาตั้งกล้องที่แปลงเป็น monopod ได้ก็อาจจะแปลงเป็น monopod แล้วก็ถือถ่ายในมุมโดรนได้เช่นกันครับอาจจะมีความสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าด้วยครับ เทคนิคที่ห้าครับใช้ถ่ายแบบ Truck Movement หรือว่าสไลด์กล้องได้วิธีการเนี่ยก็คือให้เรานำผ้ามาวางไว้ที่พื้นนะครับแล้วก็เอาขาตั้งที่กางออกเนี่ยวางบนผ้าได้เลยจากนั้นก็ให้เราดึงผ้าช้าๆครับสไลด์ขึ้นมาก็จะได้การถ่ายวิดีโอที่มี movement ลักษณะของการสไลด์ไปด้านข้างแบบนี้ได้แล้วครับวิธีการนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับสถานที่ที่มีพื้นเรียบแล้วก็ลื่นหน่อยนะครับเช่นบนพื้นกระเบื้องหรือว่าบนหญ้าแบบนี้ก็ได้นะครับคือการใช้เทคนิคนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ลื่นเหมือนกับการใช้ dolly หรือไม้กันสั่นนะครับแต่ก็จะเป็นวิธีแก้ขัดวิธีหนึ่งหากว่าเรามีแค่ขาตั้งกล้องแล้วก็อยากจะได้ movement กล้องที่มีการเคลื่อนไหวหรือสไลด์ด้านข้างแบบนี้ก็สามารถที่จะพอทำได้ครับสำหรับผ้าที่ใช้รองขาตั้งนะฮะถ้ายิ่งมีความหนาก็จะยิ่งดึงสไลด์ขึ้นมาง่ายยิ่งขึ้นครับ เทคนิคที่หกครับใช้งานในลักษณะของ monopod สำหรับขาตั้งกล้องที่แปลงเป็นไม้ monopod ไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะหุบขาแล้วก็ยืดแล้วก็ตั้งทื่อๆแบบนั้นเลยครับวิธีการนี้นะฮะจะง่ายเวลาที่เราเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนมุมกล้องเร็วๆนะครับเช่นการที่เราจะแตกช็อตให้ได้หลายๆมุมมุม close up มุม medium shot หรือ long shot อย่างเงี้ยแล้วก็เรามีเวลาจำกัดเราต้องการที่จะถ่ายแบบสั้นๆเอาไป quick cut นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้ลักษณะนี้ได้ก็จะมีความสะดวกแล้วก็ง่ายโดยเฉพาะพื้นที่ที่แคบๆนะครับคนเยอะๆเราก็สามารถที่จะตั้งแบบนี้แล้วก็โยกย้ายเปลี่ยนมุมแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆได้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยครับการใช้ monopod เนี่ยก็จะนิยมสำหรับช่างภาพโดยเฉพาะแบบในงานแต่งที่มีคนเยอะๆเบียดเบียดกันเราก็จะเห็นช่างภาพเนี่ยตั้งกล้องบน monopod แล้วก็ตั้งถ่ายเพื่อเพิ่มความนิ่งให้กับวิดีโอข้อดีของเขาก็คือสามารถเปลี่ยนย้ายมุมกล้องได้รวดเร็วครับ เทคนิคที่ เจ็ด เทคนิคสุดท้ายครับ คือเราสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอด้วยกับ movement แบบนี้ได้ครับ คือวิธีการเนี่ยก็คือให้เราพับขาตั้งกล้องเลยนะฮะ แล้วก็หุบออกมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งแล้วก็พลิก rotate ขาตั้งกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็กลับลงไปในอีกด้านหนึ่ง โดยที่จุดศูนย์กลางของการหมุนเนี่ยก็คือที่ปลายของขาตั้งกล้องเลย จริงๆเราก็สามารถจับที่กลางขาตั้งกล้องก็ได้นะฮะเป็นจุดหมุนนะครับ สามารถใช้เทคนิคนี้ในการเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอในการเปลี่ยนฉากเปลี่ยนซีนเอาไปทำ transition ได้เลย เป็นการถ่ายวิดีโอลักษณะของการเล่าเรื่องราวแบบรวดเร็วรูปแบบหนึ่งครับ ก็ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยได้มุมกล้อง movement ที่แปลกใหม่ให้น่าสนใจมากขึ้นได้อีกด้วยครับ
ฉันเคยสงสัยว่าคนเราเกิดมาจะสามารถเลือกทำหรือเป็นอะไรได้แค่อย่างเดียวจริงๆหรอ ฉันวิ่งหาคำตอบ แต่ยิ่งหาก็ยิ่งท้อ วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันแค่มองมุมกลับ และสลับมุมมอง ก็ได้เห็นในอีกมุมหนึ่ง ในสิ่งที่เราสามารถทำหรือสามารถเป็นได้ คงเหมือนกับขาตั้งกล้อง ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น แค่ขาตั้งกล้อง
ไอขอพูดถึงขาตั้งกล้องที่ได้นำมาใช้ถ่ายวิดีโอในคลิปนี้นิดนึงนะฮะ เป็นขาตั้งกล้องที่น่าใช้มากอยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับ ชื่อรุ่นว่า เอ็ม ที หกสิบ จากแบรนด์ Ulanzi เป็นขาตั้งกล้องหัวบอลที่มีลักษณะของการกางขาตั้งกล้องแบบบิดล็อกกางออกมาใช้งานได้รวดเร็วมาก ที่สำคัญเลยวัสดุส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมเท่านั้นครับ มีฟังก์ชันความสามารถหลายอย่างเลยนะฮะ แต่หลักๆที่ไอชอบในขาตั้งตัวนี้เนี่ยก็คือคุณภาพของเขาครับ ความมั่นคงความเสถียรในข้อต่อข้อล็อกต่างๆ เวลาที่เราบิดขาตั้งและกางออกมา เขาจะสามารถคลายออกมาได้ง่าย หมุนง่าย จะมีความลื่นไม่ฝืดนะฮะ แต่ว่าเวลาล็อกเนี่ยล็อกได้แน่น แล้วก็มั่นใจได้เลย การออกแบบทุกอย่างของเขาเนี่ยนอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังสามารถใช้ได้ง่าย ใช้ได้ตอบโจทย์ ล็อกได้แน่น แล้วก็ใช้ได้อย่างมั่นใจเลยครับ เพจของเขาเนี่ยเป็นแบบ Arca Swiss เราสามารถที่จะหมุนแล้วก็ถอดเพจออกมาต่อกับที่ตัวกล้องหรือว่าตัวยึดมือถือใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องหาเหรียญหาไขควงเลยนะครับ เราสามารถที่จะหมุนได้ด้วยมือเลยด้วยการออกแบบของเขา แล้วก็ติดกลับเข้าไปใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพลทแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปลดออกมาได้อย่างรวดเร็วลักษณะของ Quick Release เลย เพื่อสลับออกมาถือถ่ายแบบ Handheld ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ พอเสร็จแล้วก็ติดกลับเข้าไปที่ขาตั้งกล้อง เพื่อใช้ตั้งถ่ายแบบนิ่งๆ ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้นะครับเขายังสามารถปรับความกว้างของขาตั้งได้ สาม ระดับ ปรับองศาได้ง่ายๆเลยแค่ดึงตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ปรับออกมาแล้วก็ล็อก เพราะว่าขาตั้งเนี่ยเวลาหดให้เตี้ยสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซนเราก็สามารถกางขาออกมาได้อีกให้กล้องเนี่ยเตี้ยลงได้ครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะเขาสามารถถอดคอออกมาแล้วก็พลิกด้านกลับหัวถ่ายได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะกลับหัวถ่ายหรอก คือมีประโยชน์เวลาที่เราจะถ่ายมุมเสยหรือมุมที่ต่ำมากๆ แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะฮะเพื่อถ่ายหญ้าถ่ายดอกไม้เกสรหรือแม่คะนิ้งแล้วก็สามารถตั้งกล้องแบบนี้ได้ครับ มีมาตรสเกลบอกองศาในการ pan ด้วยนะครับ หัวบอลของเขาเนี่ยก็สามารถถอดออกมาได้เพื่อต่อใช้กับอย่างอื่น ที่ขาของเขานะครับจะมีขาหนึ่งให้เราสามารถหมุนถอดออกมาใช้งานในลักษณะของ monopod ได้ เราถอดหัวบอลออกมาแล้วก็ต่อกับขาตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานแบบ monopod ได้เลยครับ บริเวณคอของเขานะครับจะมี port port หนึ่งเป็นรูสกรูหนึ่งส่วนสี่สามารถนำ Magic Arm เนี่ยมาต่ออุปกรณ์เสริมเพิ่มได้อีก เช่นไฟ แอล อี ดี หรือว่าไมค์ shotgun นะครับ มีตัวมาตรน้ำเพื่อใช้วัดระดับความลาดเอียงถึง สอง จุดนะฮะ จุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่เพจที่หัวบอลนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณขาตั้ง สามารถใช้วัดความลาดเอียงได้เลย ขาตั้งกล้อง เอ็ม ที หกสิบ เนี่ยก็เหมาะสำหรับใช้ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลย เป็นขาตั้งกล้องที่พกพาง่ายมีกระเป๋าให้ด้วย ความสูงของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นความสูงที่ค่อนข้างครอบคลุมทุกการใช้งานแล้วครับ ใครอยากได้ขาตั้งกล้องแบบอเนกประสงค์แบบนี้ก็แนะนำ เอ็ม ที หกสิบ เลยครับ ราคาทั้งสิ้นของขาตั้งกล้อง Ulanzi เอ็ม ที หกสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคากลางๆ เมื่อแลกกับคุณภาพที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจขาตั้งกล้อง Ulanzi เอ็ม ที หกสิบ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio เปิดทุกวันที่บางกะปิ นอกนี้เรายังมีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับ live stream ถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ